สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชมวิธีปลูกผักชี ผักชี ให้งอกทุกเม็ด นี่ค่ะ เราใส่ผ้าแล้วก็อบไว้ 2-3 วันงอกแบบนี้แล้วค่อยไปโรยๆ ค่ะ ถ้างอกแบบนี้เราไปโรยเนี่ยชัวร์ 100% เลย นี่ ต้นหนึ่ง เมล็ดหนึ่งจะมีสองต้น มีรากโผล่ออกมาสองราก นี่ เมล็ดหนึ่งจะได้สองต้น เห็นไหม มีสองราก เดี๋ยวเย็นนี้จะไปลงโรยๆ โรยๆ หรือจะเอาใส่ในฟองน้ำดี ยายพิษนี่ เอาใส่ในฟองน้ำลองดูเนาะ เผื่อได้เป็นไฮโดรผักชีนี่ งามเลยนะ อันนี้จะเอามาแช่อีกทุกคน วันนี้จะแช่น้ำลงไปเลย เพราะว่าถ้าเราหว่านในแปลงมันจะใช้เวลานานมากเลย กว่าจะขึ้น เพราะว่าความชื้นมันได้สม่ำเสมอ นี่ อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ซื้อมาให้ใคร
เอากับแม่ไง
ติ เออ อันนี้แหละ วันนี้ไปก่อนค่ะ แค่ดีๆ นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ